หน้าที่พลเมืองดี ชั้นประถมศึกษาปีที่หก บทที่สาม รู้เท่าทันข้อมูลข่าวสารและเหตุการณ์ อ่ะ รู้เท่าทันข้อมูลข่าวสารและเหตุการณ์เป็นอย่างไร มาเรียนรู้กันเลยค่ะ ข้อมูลนะคะ ก่อนอื่นต้องรู้จักความหมายก่อนนะคะ ข้อมูลหมายถึงข้อเท็จจริง หรือสิ่งที่ยอมรับว่าเป็นข้อเท็จจริง ข่าวสารหมายถึงคำบอกเล่าเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นตลอดจนเรื่องราวที่สำคัญและน่าสนใจ เหตุการณ์หมายถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงอาจมีความสำคัญหรือไม่สำคัญก็ได้ ข้อมูลข่าวสารและเหตุการณ์มีแหล่งที่มาดังนี้ สถานการณ์จริงเป็นสิ่งที่พบเจอในการดำเนินชีวิตประจำวันที่อยู่รอบตัวเรา โดยเล่าต่อจากตัวบุคคลที่พบเจอเหตุการณ์ วิทยุเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสารที่มีความหลากหลายเข้าถึงได้ง่าย และมีความสะดวกรวดเร็ว โทรทัศน์เป็นสื่อที่มีความสำคัญและมีบทบาทต่อการดำเนินชีวิตของเราอย่างมาก เป็นแหล่งข้อมูลที่มีความหลากหลาย หนังสือพิมพ์วารสารและเอกสารเป็นการถ่ายทอดข่าวจากนักข่าวหรือผู้เขียน เป็นข้อมูลข่าวสารที่สามารถตัดหรือเก็บรวบรวมเอาไว้ศึกษาต่อได้ โซเชียลมีเดียเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสารที่มีความทันสมัยอย่างมาก คนทั่วไปสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารที่หลากหลายได้อย่างสะดวกรวดเร็ว ผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ อีเมล ไลน์ เฟซบุ๊ก โทรศัพท์เคลื่อนที่เป็นเครื่องมือในการติดต่อสื่อสาร และเป็นช่องทางในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารและเหตุการณ์ต่างๆ ที่คนทั่วไปเข้าถึงง่าย โดยดูผ่านโซเชียลมีเดีย จดหมายเหตุเป็นบันทึกหรือรายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณช่วงเวลาหนึ่ง ผู้บันทึกอาจเป็นส่วนราชการวิสาหกิจหรือบุคคลทั่วไป ประโยชน์ของการติดตามข้อมูลข่าวสารและเหตุการณ์ หนึ่ง ทำให้ทราบความเคลื่อนไหวของเหตุการณ์หรือสถานการณ์ สอง ช่วยในการตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง สาม ทำให้ข้อคิดที่ดีด้านคุณธรรมจริยธรรม สี่ ทำให้เกิดความรู้รอบตัว ห้า ทำให้ทราบความเจริญก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีของโลก หลักการเลือกรับข้อมูลข่าวสาร ข้อมูลข่าวสารต้องเป็นปัจจุบันและทันสมัย เลือกรับข้อมูลข่าวสารจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ ศึกษาข้อมูลข่าวสารเรื่องเดียวกันจากหลายแหล่ง เลือกใช้ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์